ประชาธิปไตยจะให้คะแนนกันอย่างไร เอาอะไรมาชี้บ่งถึงจุดสำคัญในความเป็นประชาธิปไตยได้แท้จริง ก็ต้องเอาหลักเกณฑ์สำคัญ นะนี่ขึ้นต้นด้วย จุดที่หนึ่ง เอาหลักเกณฑ์สำคัญ เป็นเครื่องตัดสิน ศาสนาพุทธก็มีศีลธรรม นะศาสนาพุทธมีศีลธรรม แต่ละข้อของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ นะศีลธรรมทุกข้อทุก ของพระพุทธเจ้าทุกทุกพระองค์ เป็นหลักเกณฑ์พิจารณา นะเอาหัวข้อที่จะมาตัดสินเอาหลักเกณฑ์ต้องมีหัวข้อหลักเกณฑ์เหมือนกันในโลกเขาก็ใช้กฎหมายเป็นหลักเกณฑ์ นะ แม้จะชื่อว่ารัฐธรรมนูญก็คือกฎหมาย นะกฎหมายลูกกฎหมายย่อยกฎหมายอาญากฎหมายแพ่งอะไรเขาก็แตกลูกไปอีกเยอะแยะนะอาตมาไม่ได้เรียนกฎหมาย ก็พูดภาษากฎหมายก็เขาไม่ค่อยจะถูกเท่าไหร่หรอกแต่ก็พออยู่พออาศัย พออาศัย นะก็พอรู้กฎหมาย ที่มัน ตัวเองมีชีวิตสัมผัสสัมพันธ์อยู่ ไอ้ที่ไม่เกี่ยวไม่ข้องด้วยอาตมาก็ไม่ได้เกี่ยวกฎหมายพวกนั้นอาตมามีเยอะแยะรายละเอียดอาตมาก็ไม่รู้กับเขา นะและอาตมาก็ไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวมันก็ไม่ได้ไปผิดไปไปผิดไปถูกอะไรกับเขา อ่ะต่อ ศีลธรรมแต่ละข้อของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์เป็นหลักเกณฑ์พิจารณา ตามกาลเทศะฐานะที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป อ่าเนี่ย แม้จะใช้ศีลธรรมแล้วต้องมีองค์ประกอบกาลเทศะฐานะด้วย แล้วก็รู้ว่ามันเกิดขึ้นหรือมันตั้งอยู่หรือมันดับไปแล้วก็เอามาพูดอยู่ อ่าก็ต้องชัดเจนทั้งกาลเทศะฐานะและชัดเจนจนถึงขั้นว่ามันนี่มันเกิดอยู่นั่นนี่มันเกิดอยู่และเกิดมันก็เคลื่อนไปด้วยหรือมันตั้งนิ่งอยู่หรือมันก็ยังจมอยู่ในลักษณะนี้ ก็ต้องเอาให้ชัดๆตรงไปในขณะที่มันเป็นอยู่ตั้งอยู่ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ก็ต้องปฏิบัติกับตัวตั้งอยู่เป็นตัวหลัก และตัวที่ตั้งอยู่ที่ ชัดเจนที่สุดก็คือกาละที่มันเป็นปัจจุบันชาติ นี่แหละปัจจุบันชาติและมีองค์ประกอบที่ พร้อมทั้งภายนอกภายใน ที่เราเกี่ยวข้องอยู่ไอ้ที่มันพ้นจากความเกี่ยวข้อง เราก็ไม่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 ไปต้องไป ยุ่งอะไรกับมัน ไอ้ที่เราเกี่ยวข้องหรือมันมีผลเกี่ยวข้องกับเรากระทบอยู่ นะเราเกี่ยวข้องแล้วเราจะให้ได้ประโยชน์หรือเราวางมันแล้ว นะเราวางมันแล้วมันจะเกี่ยวข้องอยู่ก็ช่างมันมาเกี่ยวเราแต่เราวางมันแล้ว มันก็จะเป็นธรรมฤทธิ์ไอ้วางแล้วแล้วมันก็มันจะมาเกี่ยวข้องเนี่ยธรรมฤทธิ์จะดีดมันออกไปเอง ถ้าเรามีบารมีถ้าไม่มีบารมีดีดมันไม่ออกอ่ะ นี่ก็อาตมาพูดด้วยภาษาใช้ภาษาสื่อได้แบบนี้ สภาวะพวกนี้เรียกว่าธรรมฤทธิ์ นะ เอาลองไล่เรียงเกณฑ์ต่างๆดู หลักเกณฑ์ที่ยืนยันความจริงแท้ได้ ต้องเป็นหลักเกณฑ์กำจัดกิเลส นี่คือนิยามที่อาตมาจำกัด หลักเกณฑ์ที่ยืนยันความจริงแท้ได้ต้องเป็นหลักเกณฑ์กำจัดกิเลสให้หมดอวิชชาได้จริงๆจึงจะไม่มีความลำเอียงมาตัดสิน นะ จะ ตรงเลยจะตัดสินได้ตรงไม่มีความลำเอียงมาตัดสิน ต้องเป็นหลักเกณฑ์ที่ยืนยันความจริงได้ และหลักเกณฑ์นั้นต้องกำจัดกิเลส เพราะงั้นผู้ที่หมดกิเลส หมดอวิชชาแล้วเนี่ยจึงเป็นคนตัดสินได้ดีที่สุด นะ อาทีนี้มาไล่ลองไล่เลียงเกณฑ์ ไล่เลียงเกณฑ์ต่างๆไปทีละข้อดูกันสิ นะ แล้วจะ ฟังดูหลักแล้วก็อาตมาเกณฑ์เอาเกณฑ์เกณฑ์ต่างๆเอามาไล่เลียงดู อย่างนี้จะยอมรับว่าเป็นประชาธิปไตยไหม ลองฟังดูหนึ่ง ประชาชน ประชาชนนะ ประชาชนส่วนใหญ่เนี่ย นะเกณฑ์ที่จะเป็นประชาธิปไตยข้อที่หนึ่ง เกณฑ์ที่จะเป็นประชาธิปไตยข้อที่หนึ่งฟังดีๆอาตมาตอนนี้อาตมาเป็นผู้ตัดสิน อาตมาตัดสินว่าเกณฑ์ข้อที่หนึ่งนี่คือความเป็นประชาธิปไตยนั้นคือมีอิสระ สบาย สงบ อบอุ่น อิ่มเอม เกษมใส ใจเกื้อกูล เพิ่มพูนการเสียสละ คนที่มีเช่นนี้คนที่อยู่ในลักษณะเช่นนี้ นะ คนที่มีความจริงอย่างนี้ ให้ตัวเองอาศัยอยู่และตัวเองก็เป็นจริงหมู่กลุ่มวัฒนธรรมก็เป็นอย่างนี้จริงๆเลย ลักษณะอย่างนี้จะแสดงออกให้เห็นได้ ปรากฏจริง คบคุณแล้วก็จะรู้ว่ามันจริงไม่จริง นี่หลักเกณฑ์ข้อที่หนึ่ง ในความเป็นประชาธิปไตย ก็คือประชาชนคนนี่เองประชาชนแล้วเป็นหมู่เป็นกลุ่มและก็มีพฤติการพฤติกรรมของมนุษย์ ทั้งหมู่ทั้งกลุ่มเนี่ยรวมแล้วมีลักษณะ นะอิสระพวกนี้เนี่ยไม่ ไม่ได้เป็นทาสอะไรเลย นะอิสระ มีสิทธิ์เต็มที่ที่จะทำและก็ไม่ทำเกินสิ่งที่มันไม่ควรทำ เป็นคนดีเป็นคนมีความรู้เป็นคน ชั้นสูง นะ อิสระ แล้วก็อยู่อย่าง สบายสงบ สงบไม่ใช่อยู่นิ่งๆแข็งๆไม่ตั้งทำอะไรเลยดื้อๆทื่อๆไม่ใช่ สงบอย่างแคล่วคล่องว่องไวปราดเปรียวมีปฏิภาณปัญญาร่าเริงเบิกบานโอ้ดี ได้ประโยชน์ได้คุณค่าด้วย นะ อยู่กันอย่างสงบแล้วก็อยู่กันอย่างอบอุ่นอิ่มเอมอบอุ่นคืออยู่กันอย่างโอ้โหอยู่กัน ภาษาไทยอบอุ่นเนี่ย ภาษาอาตมาไม่รู้เลยว่าภาษาอังกฤษเขาแปลว่าอะไรเรื่องภาษาจีนเขาแปลว่าอะไร อาตมารู้แต่ภาษาไทยอบอุ่น อิ่มเอม นะเป็นความยินดีในใจปลื้มใจ มันพอใจอย่างเต็มเต็มพอใจอย่างอิ่มอิ่มพอใจอย่างสมบูรณ์อิ่มเอม นะ เกษมใส มันเบิกบานแจ่มใสมันร่าเริงมัน ไม่มีขุ่นหมองไม่มีหม่นหมองไม่มีมัวหมองไม่มี มันใสสบายสว่างสงบอยู่ครบพร้อมเลย แล้วมีใจเกื้อกูลตลอดเวลา สุดท้ายจบตัวนี้เลยเป็นสุดยอดแห่งมนุษยชาติเลย ชีวิตของเราเนี่ย พยายามมีชีวิตอยู่ให้เป็นผู้ที่ เราจะเป็นผู้เสียสละเสียสละเสียสละได้มากขึ้นเรื่อยๆแต่ไม่ไปบังคับตัวเองหรอกแต่พยายามให้มันเกิดพัฒนาการ เป็นคนที่ได้มีอะไรเสียสละไม่ใช่ปากพูดเลยนะ ไม่จะไปคุยโม้ว่าเราจะมาสละ แต่เราทำจริงๆเลยมีผลผลิตมีแรงงาน กายกรรมที่พูดผ่านไปเมื่อกี้นะยิ่ง แรงงานเรานี่เลยเสียสละเราจนแล้ว จนกระทั่งมันไม่มีอะไรที่จะสะสมเป็นคงคลัง มีแต่สะพัด ตัวสะพัดนี่เป็นตัวยืนยันวิเศรษฐศาสตร์ที่ชัดเจน คุณมีแต่แรงงานคุณมีแต่แรงงานที่สร้างสรรค์สิ่งที่สำคัญสิ่งที่เป็นประโยชน์คุณค่าสิ่งที่จำเป็น สิ่งที่เหมาะสมกับสิ่งที่ควรได้ควรมีควรเป็นของคนของสังคมในกาละนั้นในองค์ประกอบนั้นโอ้ ได้เสียสละอย่างที่เป็นประโยชน์เป็นคุณค่าราคาแพงจริงๆเลย แต่เราก็ไม่ยึดถือว่าเป็น เป็นของเราเป็นสิ่งที่เราจะต้องเป็นเจ้าเข้าเจ้าของอะไรไม่ เราเป็นเจ้าบุญเจ้าคุณอะไรยิ่งไม่คิดใหญ่เลย